มีดหมอหลวงพ่อเดิมนับว่าเป็นวัตถุมงคลประเภทเครื่องรางของขลังที่มีชื่อเสียงลำดับต้นๆของประเทศซึ่งหลวงพ่อเดิมนอกจากจะเรียนปริยัติวิปัสสนาแล้วยังได้ร่ำเรียนวิชาคาถาอาคมการทำเครื่องรางของขลังจากพระเกจิอาจารย์หลายต่อหลายท่านจนมีความรู้ความเชี่ยวชาญในการทำมีดหมอจนมีชื่อเสียงและได้รับการยอมรับว่ามีดหมอของหลวงพ่อเดิมมีอาคมแก่กล้าที่สุดบางท่านเรียกมีดหมอของหลวงพ่อเดิมว่ามีดปราบชาตรีนั่นก็เพราะว่าหลวงพ่อเดิมได้สร้างมีดหมอเพื่อวัตถุประสงค์ในการป้องกันการถูกรังแกจากนักเลงหัวไม้แต่ในทางพุทธคุณมีดหมอของหลวงพ่อเดิมมีพุทธคุณที่ครอบจักรวาลก็คือป้องกันคุณไสยขับไล่ภูตผีปีศาจพิฆาตอสรพิษร้ายและแก้อาถรรพ์ต่างๆได้ เชื่อกันว่าหากพกมีดหมอของหลวงพ่อเดิมติดตัวไว้จะแคล้วคลาดปลอดภัยจากอันตรายทั้งปวงนั่นจึงเป็นเหตุผลที่ทำให้มีดหมอหลวงพ่อเดิมเป็นที่ต้องการของนักสะสมวัตถุมงคลเพราะเป็นของหายากและมีราคาที่สูงถึงหลักล้านบาทเลยทีเดียวครับ